Z T V.
ท้ายรายการกับ Z News เองก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
เกรท วอลล์ มอเตอร์ เฉลิมฉลองครบรอบ สาม ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ประกาศความสำเร็จของการดำเนินงาน รวมถึงแถลงกลยุทธ์ด้านต่างๆ เพื่อก้าวขึ้นสู่ สาม อันดับแรกของแบรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ภายในระยะเวลา สาม ปี หรือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย สู่การเป็นศูนย์กลางยานยนต์ไฟฟ้าในอาเซียนอย่างยั่งยืนค่ะ ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา เกรท วอลล์ มอเตอร์ ได้เข้ามาสร้างปรากฏการณ์และเรื่องราวน่าประทับใจมากมาย นำผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย เข้ามาตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของคนไทย การก้าวเข้าสู่การดำเนินงานปีที่ สี่ จะยังคงมุ่งมั่นส่งมอบรถยนต์ที่มีคุณภาพและเทคโนโลยีอันล้ำสมัยและคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับลูกค้าชาวไทย รวมถึงผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางด้านการผลิตและจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคและในระดับโลก เกรท วอลล์ มอเตอร์ ในฐานะหนึ่งในผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าและบริษัทที่ให้บริการเทคโนโลยีระดับโลก มุ่งมั่นที่จะส่งมอบประสบการณ์อันเป็นเอกลักษณ์ให้ตอบโจทย์ความต้องการอันหลากหลายของผู้บริโภคชาวไทย ควบคู่กับการเติมเต็มระบบนิเวศและอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยให้ทัดเทียมระดับสากล